ออกรถอย่างมั่นใจด้วยวงเงินรู้ผลไวใน3 นาทีกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท ครับเดี๋ยวเราจะมาลองเจ้า Mix กันนะครับ เล็กๆ น้อยๆนะครับ กับเจ้า Mix หน่อยดูซิว่าจะเป็นอย่างไรดู feeling ของการขับหน่อย นะว่ามันจะเป็น feeling ในแบบไหนนะครับ รถตู้อเนกประสงค์ที่ว่ากันว่า เร้าใจที่สุดภายในปรับเปลี่ยนได้เยอะที่สุดในโลกคันนี้ ได้มาในปีหน้าไม่ได้เห็นแน่ ๆ ในอีก 2 ปีว่าเป็นอย่างไรครับ นี่ ตอนนี้ครับขึ้นมาอยู่ในเจ้า Mix นะครับ Zeekr Mix นะ รถ MPV ขนาดเล็กนะครับของ Zeekr นะครับในเรื่องของ ฟังก์ชันการใช้งานเราเคยพาแฟนๆ ไปดูกันแล้วนะครับว่าเป็นรถ MPV 4 ที่นั่งนะครับ แต่ว่าวันนี้ได้มาขับเล็กน้อยจริงๆ แล้วก็ได้รับเกียรติจากพี่ นาย Tech Hangout มาเป็นช่างภาพให้ นี่เจอข้างหลังอีก 2 ท่านนะครับ นี่เป็นไง iPhone มดนะครับ คุณหน้าคุณตาดีนะครับ พี่ออฟที่สุด คุณหน้าคุณตาดีนะครับ มาเป็นผู้โดยสารเดี๋ยวเราจะไปคุยกับพี่ทั้งสองคนด้วยว่า feeling เป็นอย่างไร ที่พูดอะไรไม่หลักเนี่ยเดี๋ยววนนี้จบแล้ว นะครับ สั้นมากนะครับนี่เราได้รับเกียรติจากพี่ๆทั้ง 3-4 ท่านนะครับ เข้าร่วมการนั่งกับเรา feeling นะครับ ถ้าในเบื้องต้นที่เราลองนะครับ ก็คือความนุ่มนวลมาแน่นอน นี่เซตในโหมด standard ทั้งหมด นะครับนี่เราหลบมานี่ดีกว่า นะ พวงมาลัยออกมาเป็น feel ของความแน่น แล้วก็นุ่มนวลนะครับ แต่ว่าไม่คมไม่ได้คมมากเนี่ย นะครับ feel ไม่ได้คมมากมายเลย แต่เฮ้ยมันแน่นดีนะ feeling แบบนี้ผมว่าครอบครัวชอบแล้วก็สาวๆใช่ นะครับ แล้วก็ดูหน้าจอนี่ขนาด 15 นิ้วนะครับ ขนาดใหญ่แบบนี้ feeling แบบนี้มันยังเป็น รถเหมือนกับรถตู้ขนาดเล็กของบ้านเรานะครับ ที่พวก เราเคยเจอกันกับอย่างอะไรอะเซเรน่าก็ได้นะครับ แต่เซเรน่าก็ใหญ่ๆกว่านี้หน่อยแต่ feeling เป็นแบบนี้แหละ แบบครอบครัวแบบนี้ นะครับนี่เราพูดยังไม่จบเลยครบรอบแล้วว่ะ นะครับ ไปอีกรอบนะโอเคโอเค ไม่มีเพื่อนเราอยู่นะ ใช้โควต้าไปนะครับ นี่ได้โควต้าน้องๆเพื่อนๆไป นะครับ วงเลี้ยวแคบมาก วงเลี้ยวแคบมากนะครับ ก็ใน way แบบนี้ครับ มันเป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะครับของการใช้งาน ซึ่งในบ้านเราปีหน้าไม่เห็นนะครับ ไม่ได้แน่นอน เพราะว่าเจ้าตัวนี้จะผลิตพวงมาลัยขวานะครับ ในปี 69 นะ โอ้โห น่าสนใจมากๆ นี่มีการปลด belt ข้างหลังนะครับเขาก็มีการเตือนระบบเตือน นี่ถ้าไม่เกรงใจกูขึ้นสะพานนี่ออกไปเลยเนี่ย แม่งไปยาวเลยคราวนี้นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยคือวงเลี้ยวแคบ นะครับ แล้วก็ความคมของพวงมาลัยมีระดับหนึ่งแหละ แต่เป็นรถครอบครัวยืนยันผมว่านั่งหลังน่าจะเป็นจุดเด่นแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของเจ้าตัว Mix นี้นะครับ เพราะเป็นเบาะที่เป็น captain seat แยกอิสระซ้ายขวาด้านหลัง เบาะหน้าสามารถที่จะหมุนกลับไปจอยกับเบาะหลังได้นะครับ นี่คือ จุดเด่นของเขาฟังก์ชันการใช้งานที่เป็น multi-purpose จริงๆ ในความเป็น Mix นี่คือ การสัมผัสกับ Mix เดี๋ยวเราจะไปคุยกับพี่ต้อมคุยกับพี่ออฟนะครับว่า feeling การนั่งเป็นอย่างไร นะนี่เราก็โดนเขามองแล้ว เมื่อกี้ขโมยไปอีกหนึ่งรอบ แต่หนาวมากนะท่านผู้ชมนี่ดูกล้องดูเนี่ยรถกลุ่มนี้นะครับมันมีความ อรรถประโยชน์ที่เยอะมากในจอมันใหญ่มากกล้องใหญ่มากนะเป็น 3D ได้ด้วยนะเนี่ย ตึกเลยนะครับอันนี้ไม่รู้อะไรมันเป็นภาษาจีนอ๋อดูอันนี้ด้านข้างล้อนี่เป็น 3D และนี่เป็น 2 เป็นด้านหลังเลย นะ 2D มีช่วยถอยนะ มี auto parking นะตัวนี้นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามผมขออนุญาต ใช้ตาเราดีกว่านะเพราะว่าเราพวกคนรุ่นเก่า นะครับ มองที่กระจกนะครับแม่นกว่า คล่องตัวกว่าอันนี้ยังดูหลอกๆตาดูกล้องนะครับ แต่เนี่ย มันใหญ่มากนะคุณผู้ชมคือ ในตำแหน่งอ่ะ นะครับ จอสามารถที่จะปรับได้ด้วยเห็นไหม พอเราบอกว่าเราไม่ใช้จอมองหลังเอาจอไปเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยคือเนี่ยอรรถประโยชน์เนี่ยเห็นไหมคือจอพวกนี้มันสามารถที่จะเล่นในเรื่องของ infotainment ได้ คุณขับแล้วคุณไม่ได้ดูจอหรือว่าคุณไม่ต้องการใช้ในเรื่องของแผนที่ต่างๆ ผู้โดยสารตอน2ผู้โดยสารด้านข้างเนี่ยสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากจอนี้ได้นะครับ ดูโหมันเจ๋งมากมันใหญ่มาก แล้วเนี่ยโหดูนายนั่งโคตรใหญ่นายสูงกันนี่เกิน170อ่ะ
180
180เนี่ยครับโอ้โหดูนะใหญ่มาก นี่คือดูพื้นที่นะไม่ได้ดูตรงอื่นนะนี่อันนี้คือผมดู legroom นะครับ ดูแค่ legroom นะครับยังไม่ได้ดูตรงอื่น
นายใหญ่นายใหญ่
นะเนี่ยดูนะเก๊ เนี่ยคือทุกอย่างฟังก์ชันทุกอย่างมันค่อนข้างจะลงตัวนะครับ นี่จะตัดเป็นตัดแสง auto หมดนะ คือตรงจุดเนี้ยมันเป็นอีกหนึ่งอนาคตเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของรถในกลุ่มนี้ที่ก้าวเข้ามาแล้ว แล้วก็รถจีนเขานำมานะครับสมัยก่อนเนี่ยเป็นรถยุโรปที่คิดค้นในเทคโนโลยีพวกนี้แต่ตอนนี้รถจีนบ้านเราต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าจะเข้าเมื่อไหร่แต่มีนโยบายมีแผนที่จะผลิตพวงมาลัยขวาแน่นอนและบ้านเราก็เป็นประเทศแรกๆที่ Mix จะเข้าไปเปิดตัวแล้วก็ขายครับผมเดี๋ยวไปคุยกับพี่ๆด้านหลังเลยว่าเขา การใช้งาน feeling สั้นๆ แบบนี้เขารู้สึกอย่างไรครับนี่ครับ ประตูปิดสไลด์ สองข้างนี่พี่ออฟ
รีวิวกันแล้วมาลองขับกันสักหน่อยกับ
นะ ผม
Zeekr
นี่
Mix คันนี้นะครับ
แล้วก็ดู
รถตู้ ที่ต้องบอกว่าสมชื่อกับ
พี
MPV จริ่งๆนะครับ
ต้อมไอมด นะครับเป็นคนขับ
เพราะว่า มาพร้อม
นี่
ฟังก์ชันที่หลากหลาย
นะครับออกตัวแม่ก็จะชนเขาเลย น่ากลัวมากครับนี่
และโดยเฉพาะความอเนกประสงค์ที่สามารถปรับเบาะได้ที่ผมพาดูเนาะแต่ว่าเนี่ยไหนๆมาสักทีเราก็มาลอง
เนี่ย โอ้โหดูนี่
การขับขี่แบบนะฮะ
ดูโต๊ะกลางเนี่ยเลื่อนไป
สั้นๆกันสักหน่อยเป็นไง
ตรงด้านหน้าได้ด้วยนะครับเลื่อนกลับมานี่ได้ด้วย
คือ Zeekr เขาก็ทำรถที่มันคล้ายกับมัน
ดูดิโอ้สุดว่ะ สบายนะ
ถ้าเป็น feeling นะผมว่ามันจะ
นั่งดีเลย นะครับนั่งใช้ได้เลยคือพื้นที่เนี่ย
ถ้าได้ลองขับ
ออฟนี่สูง 180 แน่นอน
เอาเร็วๆนะมันก็เหมือนกับ
นะครับนั่งสบายมากดู legroom
เวอร์ชั่นของ Zeekr
โอ้เหลือๆเลยอ่ะ
ตัว
นะ
เล็กในของบ้านเราอ่ะ
คือ
ที่มันดีคือนอกจาก
โหมันใหญ่ว่ะ
ช่วงล่างเฮ้ยช่วงล่างโคตรเซ็ตนุ่มเลย
ตรงจุดนี้มันดีนะครับแล้วก็มานุ่มๆหน่อย
กำลังดี
นั่งหลังดี
ปีเตอร์คาดเข็มขัดไหมครับ
นะครับของผมเองครับเข็มขัดผมก็ปวดพี่ต้อมไปนะครับให้เขาไปรบกวนเสียงเขาเอ้ยมันต้องมาทางนี้นี่หว่า นะในสุดต้อมมันก็ทำไม่ได้ไง เรียบร้อยเราต้องกันเตะตัดขากันแบบนี้แต่มันวนเลยต้อมมันวนเลยครับต้อมมันวนเลยครับมันไม่กลับไปที่เดิมเลยครับโอ้โหมันเจ้าเล่ห์กับเราอีก ขอบคุณครับโทษทีครับผม นี่ครับมันก็
เป็นรถที่
นั่งดีนะ
ขับง่ายนะฮะรถที่ขับง่ายก็ผมว่ามันออกแนว
แล้ว เบาะปรับไฟฟ้า นะเบาะปรับไฟฟ้าแบบนี้
นุ่มสบาย แน่นอนแหละว่าครอบครัว
ยกน่องได้ด้วยมัน เยี่ยมนะก็ถือว่าเป
ก็ชื่นชอบในฝั่งของเรื่องขอ็ง
นฟังก์ชันที่น่าสนใจนะเบาะที่น่าสนใจมากๆการนั่ง
การที่เขาดีไซน์เรื่องของเบาะนั่นแหละ เบาะที่ให้มันหมุนหากันได้ เบาะหลังเนี่ย
นะ เยี่ยม นี่ครับแล้วก็ลองขับลองนั่งกันไปเรียบร้อยนะเล็กๆน้อยๆกับเจ้า Zeekr Mix น่าสนใจ เป็นรถที่ มีอนาคตแน่นอนมีรูปแบบที่ชัดเจนมีบุคลิกที่ชัดเจนของเขานะเป็นรถครอบครัวขนาดเล็ก ไม่ได้จำเป็นต้องเป็น7ที่นั่งแต่ครอบครัวเรามีแค่4ที่นั่ง2ที่นั่ง เราพอเนาะตรงจุดนั้นนี่ถือว่าใช้ได้ เป็นกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายอีกหนึ่งกลุ่มที่ใหญ่มากๆในตลาดนี้ หลายครอบครัวต้องการรถประตูสไลด์หลายครอบครัวต้องการรถที่มี ฟังก์ชันการใช้งานภายในรถที่เป็นแบบรถตู้เนาะแต่เรามีแค่4คนเราซื้อรถตู้ก็ไม่ใช่นะครับเจ้าตัวนี้ตอบโจทย์มากมายแต่บ้านเราอย่างที่บอกครับ นู่นแน่อีก2ปีกว่าจะมานะครับปีหน้าไม่เห็นแน่นอนนะแล้วก็รวมถึงราคาค่าตัวก็ต้องไปนั่งดูกันมานั่งลุ้นกันว่าราคาจะมาเท่าไหร่แต่มัน 1.5 ล้าน 1.7 ล้านมาอยู่แล้วนะครับอยู่ใน range ราคาแถวนั้นอยู่แล้วนั่งสบายขับดี นะแต่เป็นการขับดีใน feel ที่เรียกว่า ขับดีในเบื้องต้นนะในการสัมผัสแรกของเรานี่น้องนายจาก Tech Hangout นะครับก็ไปลองขับกันนะครับมันเป็น feeling หนึ่งที่ต้องยอมรับว่า เป็นรถครอบครัวไม่ได้เน้นซิ่งเน้นซ่า แต่ smooth ความเป็นไฟฟ้านะครับเทคโนโลยีมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างเงี้ย ความเป็น Zeekr เรามั่นใจอยู่แล้วนะครับ ช่วงล่างได้มาค่อนข้างดีนะครับแล้วเป็นรถเล็ก ไม่ได้เป็นรถใหญ่ถ้าเป็น 009 ช่วงล่างมันเป็นถุงลม ก็ยังมีแบบโยนโยนแบบย้วยๆใน feel ที่เราไม่ชอบ แต่ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ แต่นั่นคือ feel ที่เราไม่ชอบ ขณะที่เจ้า Zeekr Mix ตัวนี้เนี่ยช่วงล่างก็คล้ายๆกับ X แหละ แต่ว่านุ่มกว่า มันแน่นๆดีเนี่ยความโดดเด่นของช่วงล่างรถ Zeekr นะครับคือมันแน่นนิ่ม แน่นหนึบนะตรงจุดนี้ก็ต้องยอมรับว่าเฮ้อมีอนาคตแล้วมันเท่เนาะใช้งานในกลุ่มนี้ ฟังก์ชันใช้งานภายในรถนะครับ การเลื่อนการสไลด์ที่เราพาแฟนๆไปดูในคลิปที่แล้วนะครับเบาะปรับได้นะ ที่นั่งพักแขน ที่พักแขนตรงกลางเลื่อนสไลด์ไปด้านหน้าเลื่อนลงมาด้านหลังนะครับการพับเบาะต่างๆ โอ้ลงตัวกับการใช้งานจริงว่ะยอมรับ น่าใช้ครับน่าใช้น่าสนใจเป็นอีกหนึ่งอนาคตของ Zeekr เข้ามาบอกเลยตลาดแตกของแท้ครับท่านผู้ชมครับตัวนี้ ขนาดเซเลน่า1.4 ล้าน69 ตลาดยังแตกเลยเจอตัวนี้เข้าไปอ่ะ ไม่แตกได้อย่างไรล่ะ น่าสนใจครับ รอดูครับว่า Zeekr ประเทศไทยจะตัดสินใจนำเข้ารถคันนี้เมื่อไหร่อย่างไร ถ้าเราทราบ รายงานให้แฟนได้รับทราบแน่นอนครับผมแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาในการรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ คลิปสั้นๆ แบบนี้ครับ ตอนนี้ต้องทำแบบนี้กันทั้งนั้นแล้วมากันแบบนี้ดูด้านหลังนี่แอบขโมยเขาขับกันนะเนี่ย ทีมงานก็จะไม่ให้ใครขับกันเลยเนี่ย มีพวกเราแอบขับกัน สวัสดีครับ